สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลสังทอครับ มื้อนี้มีการจัดกิจกรรมครับ โครงการ ครอบครัวร่วมพลัง คนสามวัย ส่งเสริมพัฒนาการเด็กครับ ทั้งหน้า ที่เห็น
เว้าอีสานหรือเว้ากลาง
ก็แล้วแต่ อ่า เห็นยืนอยู่นี่ครับ เพิ่นถามว่าให้เว้าอีสานหรือภาษากลางก็แล้วแต่ครับเห็นอยู่นี่คือเพิ่นมาจากไสเดี๋ยวตัวแทนเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ มาจากไสนะครับ
ค่ะ สวัสดีชื่อนางสาวมนัสนันท์พุจันทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อโดนัทค่ะ มาจากอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ
ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมุตาพงพันธ์นะคะ ชื่อเล่นว่าเก๋ไก่ค่ะ มาจากอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมุนิตาชิโนนะคะ ชื่อเล่นมิวค่ะ มาจากอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพระดาคำพอนะคะ ชื่อเล่นมะนาวค่ะ มาจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
ครับทางนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัศมาพลหารนะคะ ชื่อเล่นชื่อนิกกี้ค่ะ มาจากอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรวงข้าวดวงตานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่านุ่นค่ะ มาจากอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัชเก้านำผลนะคะ มาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมาริตาบุญทานะคะ ชื่อเล่นปอมแปมค่ะ มาจากอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรค่ะ
ต่างคนก็ต่างตั้งใจแนะนำอย่างดีเลยครับ <laughs> เพิ่นมาจากอ่าคณะจากวิทยาลัย
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์
ครับคือได้มานี่ครับคือได้มา สังทอเฮา ใครตอบ
มาฝึกงานที่อ่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลสร้างถ่อค่ะ
อ๋อพอดีอยู่ในอยู่ในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลพอดีตำบล สังทออบตเพิ่นก็มีการจัดการอบรมเนาะอบรม ครอบครัวรวมพลังคนสามวัยส่งเสริมพัฒนาการเด็กโดยได้วิทยากรมาจาก อันซีนถิ่นราศี เพิ่นมานำกันมาอบรมการอบรมครั้งนี้นี่ ได้ความรู้หยังครับ สำหรับพวกเฮาได้หยังแหน่
ก็เอ่อได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆค่ะก็อย่างเช่น
ครับ
กิจกรรมเอ่อม้าก้านกล้วยใช่ไหมแบบว่ามันจะเป็นปืนอย่างนี้ค่ะปืนก้านกล้วยอย่างเช่นหนูนะคะ
ครับ
ไม่เคยเล่นตั้งแต่เด็กค่ะก็ได้มาก็ได้ย้อนวัยแล้วก็
อ้าว <laughs> โอ้โอ้
ได้ ได้รู้แบบตามเด็กๆด้วยค่ะ ว่าเขาเล่นแบบนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ เคยเห็นแต่ไม่เคยเล่น
ใช่ค่ะ
เพิ่งจะมาสัมผัส
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ แล้วแล้วมีอะไรอีกบ้างครับที่ใครได้ประทับใจ
แล้วก็อ่า ก็คือคุณครูเขานะคะบอกว่าเวลาที่เด็กเล่นให้เราสังเกตแววตาแล้วก็เสียงหัวเราะของเขานะคะ
อืมครับ
อ่าเวลาที่เขามีความสุขแววตาของเขาก็จะมีความสุขไปด้วย ที่มาวันนี้เด็กๆทำกิจกรรมก็เห็นว่าเด็กๆมีความสุขจริงๆค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองก็มีความสุขด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ
ครับ ครับอ่า
ค่ะแล้วก็เราก็จะได้เรียนรู้ว่าการเล่นของเด็กเราไม่จำเป็นต้องใช้ของราคาแพงเราใช้ของที่อยู่ใกล้ตัวได้ อย่างเช่นทุกวันนี้เราจะมีแบบว่า ผู้ผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เด็กก็จะใช้ให้เด็กได้เล่นจอเล่นโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆเราไม่ต้องใช้สิ่งเหล่านั้นเลย เราอาจจะใช้ของที่อยู่ใกล้ตัวเรา อย่างเช่นใบหมอนใบไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ยังก็ยังสามารถทำให้เด็กหัวเราะได้
มีท่านใดจะแชร์อีกครับ
ค่ะแล้วก็มีในเรื่องของอ่าการทำอาหารค่ะเช่นพวกการทำส้มส้มตำหรือว่าผัดหมี่ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้เด็กแบบว่าได้เรียนรู้ในการทำค่ะในอนาคตอาจจะได้ไปทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคนในบ้านกินได้
ค่ะ ค่ะสำหรับหนูนะคะก็อยากจะมาแชร์นะคะ ร่วมกับเพื่อนนะคะก็คือนะคะ จากการสังเกตนะคะก็เห็นได้ว่านะคะ น้องๆหนูๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ บางบ้านนะคะ การเลี้ยงดูอาจจะไม่ได้มีเวลาอย่างที่เพื่อนบอกนะคะ อาจจะไม่มีเวลาที่จะใช้ด้วยกันค่ะ แต่พอมาวันนี้นะคะ ก็เราก็จะเห็นได้นะคะว่าเด็กๆนะคะ และผู้ปกครองนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ และก็มีการให้คุณแม่คุณพ่อนะคะ ได้สอนอย่างเช่นฐานของการทำส้มตำอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบ เออพี่ๆที่ดูแลฐานนะคะ ก็จะเน้นนะคะให้ผู้ปกครองนะคะ ได้สอนน้องๆหนูๆนะคะทำอาหารนะคะ อย่างเช่นปอกปอกเปลือกของมะละกออย่างนี้นะคะ และก็แต่ละฐานก็เป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ ก็ส่งเสริมพัฒนาการของน้องๆหนูๆได้ดีทีเดียวค่ะ
เออรู้รู้สึกว่าความในใจหลั่งไหลออกมาเยอะนะ <laughs> มีอีกไหมครับ
มีแล้วค่ะเหมือนเพื่อน
อืม อ่ารู้สึกว่าพวกเรา ได้ประสบการณ์ คราวนี้คงจะเยอะพอสมควรเนาะ อ่า ก็ แสดงความยินดีด้วยพวกเรามาฝึกงานที่นี่ มามาเจอการอบรมพอดี ได้หลายๆอย่าง อบตนี้เป็นอบตที่ มีการพัฒนาในหลายๆด้าน โรงเรียนผู้สูงอายุก็เป็นต้นแบบ ชมรมผู้สูงอายุก็เป็นต้นแบบ มีหลายๆอย่างเป็นอบตที่เป็นตัวอย่างได้นะครับพวกเราก็โชคดี กิจกรรมในวันนี้คงจะเป็นประสบการณ์ที่พวกเราจะได้นำไปใช้ในการทำงานในอนาคตนะครับ ดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจค่ะ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับพวกเขาศิลาท่านผู้ชมครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับ ครับ ขอให้โชคดีได้เกรดดีๆได้ได้งานดีๆอ้าว <laughs> อันนี้แม่แก้ว แม่แม่แก้วมอบพัดให้ มอบพัดจากใบตาลธรรมชาติ อ่า อยากแนะนำให้ท่านรู้จักอีกคนหนึ่งครับ ท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโรงเรียนชุมเอ้ยโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสร้างถ่อครับ นี่ครับ
ด้านหน้าปะ เอ้า คนไปเหรอ
ครับ อันนี้
ลูก
อันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปแม่แก้วแม่แก้วนี่ก็เป็น
แหวนเพชรค่ะ
ครูโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยกันครับ อันนี้คือทำ
แว่นตาค่ะแว่นตา
ทำแว่นตาแว่นตาให้เด็ก เล่นนะครับเราอาจจะมี ใบมะพร้าวใบตาลเอามาให้เด็กได้ฝึกทำ ฝึกสมอง ฝึกฝีมือ อันนี้เล็กๆน้อยๆเอาจากธรรมชาติมาให้เด็กฝึกได้นะครับ นี่ไม่เกี่ยวมีหลายอย่างครับ
คนคนคน
กำไลเพชร
อันนี้กำไล
คนห่างคนมี
แหวนเพชร
แหวนเพชรนะครับ
นาฬิกาค่ะ
นาฬิกา
ยายแก้วเป็นคนห่างคนมีมีพ่อมีแหวนมีอะไร
โอเคครับ ท่าน พอ คุณรักฝากอะไรไหมครับ กับน้องๆพยาบาล
โอ้ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ประสบการณ์เขาตรงอยู่แล้ว
ประสบการณ์ตรงเห็นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะออกไปเป็นคุณหมอ
คงจะนำไปใช้ได้ในการทำงานในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ โอเคครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝาก <laughs> โอ้อ่าไอพ่อศักดิ์แม่แก้วไม่ต้องพูดอะไรเลย ทางคณะพยาบาลบอกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ